วันนี้นะครับมาดูหน้าที่ห้าสิบสามนะครับหน้าที่ห้าสิบสาม โจทย์บอกว่า ศัพท์ด้านหน้าเป็นสัตตมีวิภัตติ ให้แปลว่าใน แปลเป็นอย่างอื่น บางคำก็ได้ แต่บางคำก็ไม่ได้ ในหนังสือบาลีทั้งปวง ใช้ศัพท์ที่เป็น สัตตมีวิภัตติและแปลว่าใน ค่อนข้างจะเยอะ ความหมายของศัพท์ที่แปลว่าใน มันมีความหมายที่แตกต่างกันที่ซ่อนอยู่ถึงเจ็ดความหมายด้วยกันแต่เจ็ดความหมายนั้นจะไม่พูดถึงแล้ว ให้เรารู้ณตอนนี้เวลานี้เพื่อให้เกิด ความคุ้นเคยกับสำเนียงบาลีศัพท์บาลี แยกวิภัตติให้ถูกต้อง แค่นี้ เราก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ สำคัญอย่างยิ่งคือ ผู้ศึกษาเองนั้นจะต้องไปนั่งแกะนั่งแปลเองและออกเสียงเองนะครับเหมือนเราไปนั่งทำการบ้าน ตรงนี้ไม่มีใคร จะมาบังคับท่าน ไม่มีใครจะมาตรวจสอบท่านนะว่า เอ่อเราขยันหรือเปล่าเราลักไก่หรือเปล่า แล้วผมก็เชื่อในพลังศรัทธาของทุกท่านที่เรียนว่า ไม่มีท่านใดลักไก่ ลักไก่คืออะไรคือแค่ฟังผมผ่านๆแล้วก็ ไม่ดูไปถึงก็ไม่ดูทบทวนแล้วรอมาฟังต่อถ้าเป็นแบบนี้รอดยากครับ บอกตรงๆเลยว่ารอดยาก จะต้องมีการกลับไปทบทวนแล้วก็แปล แปลออกเสียงด้วยตัวเองด้วย แปลแบบสนุกสนุกนะครับส่วนสำเนียงจังหวะ ทำนอง อันนี้แล้วแต่ท่านครับ จะใส่แบบแรปแบบร็อกก็ได้จะใส่แบบคลาสสิกก็ได้นะจะใส่แบบ ลูกทุ่งลูกกรุงก็แล้วแต่ครับ ถามว่ามันมีไหมทำนองแบบนี้ เวลาท่องทะลึ่งทะลึ่งมันมีหมดเลยครับของพวกนี้มันมีหมดครับ อยู่ที่ อยู่ที่ไอเดีย แรงบันดาลใจของแต่ละท่านที่ท่องนะฮะ นั้นเกิดขึ้นแน่นอนครับวันนี้ศัพท์ด้านหน้าเป็นสัตตมีวิภัตตินะครับคือด้านหน้าของทุกศัพท์เป็นสัตตมีวิภัตติ ทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า ผม จะนำ ศัพท์ในช่องที่หนึ่งนั้นไปใช้ในช่องที่สองไปใช้ในช่องที่สามนะครับ เรามีหน้าที่ในการสังเกตวิภัตติการเปลี่ยนแปลงของวิภัตติตรงนี้จะได้ประโยชน์มาก นะฮะ จะได้ประโยชน์มาก แล้วแต่ละข้อ แต่ละข้อศัพท์มันก็จะตรงกัน ประโยชน์ที่ได้รับก็คือเราได้รู้จักศัพท์ เราจะมีโอกาสได้ทำความเข้าใจในเรื่องของวิภัตติ เราได้คุ้นเคยกับสำเนียงพระบาลีครับ เอาละครับทีนี้เมื่อรู้แล้วด้านหน้า แปลว่าในทั้งหมดนะฮะ หน้าที่ของท่านก็คือ ให้ดูว่ามันเป็นฝ่ายเอกวจนะ หรือฝ่ายพหุวจนะ ซึ่งตรงนี้ เป็นอาการันในอิตถีลิงทั้งสิ้น เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นอาการันในอิตถีลิงแล้ว ตัวสัตตมีวิภัตตินะครับ ฝ่ายเอกวจนะคืออะไรกันกันอะไรครับ กัญญายังก็คือ
ยายะ
ก็คือ อายังและอีกตัวหนึ่งก็คือ กัญญายะ นะกัญญายะแล้วก็ กัญ
ยายัง
ญา ยังนะฮะอายัง
อายังอายัง
แล้วฝ่ายพหุวจนะก็คือ
สุ
คืออาสุ
อาสุ
ปัญญาตุ
อันนี้นี่คือหน้าที่ของเรา ที่เราจะต้องมานั่งสังเกตแล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าผมเฉลยไกลๆแล้วว่าถ้าเห็นอายะ อายังตัวนี้แสดงว่าเป็นฝ่าย เอก
เอกวจนะ
วจนะ
เอก
ห้ามออกสำเนียงอายตนิบาตว่าทั้ง หลายเพราะมัน
หลาย
หลาย
เป็นเอกะ แต่ถ้าตัวใดมันลงท้ายด้วยสุปั๊บนั่นแสดงว่ามันเป็นพหุวจนะต้องมีสำเนียงอายตนิบาตว่า
กะ
ทั้งหลาย
หลายนะครับอันนี้คือ
ทั้งหลาย
เราจะสังเกตวิภัตติแบบนี้ อีกส่วนหนึ่งคือศัพท์ที่มันเป็นปัทมาครับ อ่าพอพูด อ่าพอพูด อันนี้แล้วก็ก็ต้องมาพูดปัทมาต่อนิดหนึ่งนะฮะปัทมากัญญากัญญาโยกัญญาก็คือ คืออา เสร็จแล้วก็ อาโยแล้วก็
อา
อานะครับ อา อาโย แล้วก็อาครับ อา อาโยแล้วก็อานะครับก็ ลองมาดูว่าถ้าเกิดมันอาเฉยๆนะฮะอาเฉยๆเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งอา สองตัวเป็นได้ทั้งเอกะเป็นทั้งพหุ ผมก็เลยมีข้อกำหนดเอาว่าเอาล่ะถ้าเป็นอานะตอนนี้เวลานี้นะครับตอนนี้เวลานี้เนื่องจากว่ามันไม่มีศัพท์ที่เป็นบริบทรอบข้าง ไม่มีศัพท์ที่เป็นบริบทรอบข้างก็คือศัพท์วิเศษณะ ก็เลยกำหนดว่าตัวถ้าลงท้ายด้วยอาให้เป็นเอกะเท่านั้นไปก่อน ถ้าลงท้ายด้วยอาโย ให้เป็นพหุวจนะนะครับ อันนี้คือโซนของปัทมาวิภัตติโซนของทุติยาวิภัตตินะครับทุติยาวิภัตติ ทุติยาวิภัตติก็คือศัพท์หลังทั้งหมดเป็นทุติยาวิภัตติหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคืออะไรครับหน้าที่ของเราดูศัพท์ทุติยาวิภัตติก็คือ ทุติยาฝ่ายพหุ ทุติยาฝ่ายเอกะคืออะไรครับ
ยัง
ลงอังคงอังไว้
อัง
ค่ะ
อัง
ลงอัง
ไว้
อังไว้
แล้วก็
แล้วก็
อาโย
อาอาโย
อาโย
แล้วก็
อา
กับ
ค่ะ
อัง
ตัวนี้แหละจะโดนหลอกถ้าเกิดว่าเป็นทุติยาวิภัตติตรงนี้ผมบอกว่า มันเป็นทุติยาวิภัตตินะคือศัพท์หลังทั้งหมดมันเป็นทุติยาวิภัตตินะ ฉะนั้นศัพท์ไหนที่มันลงท้ายด้วย อัง อาโยอา ตอนเนี้ยถ้าลงท้ายด้วยอาแล้วอยู่ในช่องที่บอกว่าเป็นทุติยาวิภัตติจะต้องออกสำเนียงอายตนิบาตว่า ทั้งหลาย
ซึ่ง
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
นะครับต้องออกว่าทั้งหลายอย่างเช่นศัพท์นี้ครับแปลอันว่าได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ณตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะผม
เป็น เป็นทุติยาวิภัตติ
บอกให้
บังคับให้เป็นทุติยาครับ
บังคับให้เป็นทุติยาวิภัตติแล้ว ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเราก็แปลตามส่วนของโซนของทุติยาวิภัตติ คือถ้าจะเถียงว่าแปล อันว่าได้ไหมมันก็แปลได้แต่ตอนนี้เราต้องการทำความเข้าใจว่ามันคือทุติยาวิภัตติครับ นะพอมาถึงโซนของฉัฏฐีวิภัตติฉัฏฐีวิภัตติ ฉัฏฐีวิภัตติ ก็เป็นอะไรครับ กัญญายะนะเป็นอายะ
กันอายะ
อายะแล้วก็
อานัง
นัง
อานังนะครับ อายะแล้วก็อานังกัญญายะกัญญานัง หน้าที่ของเราในโซนของฉัฏฐีวิภัตติคืออะไรก็คือดูศัพท์หลังครับศัพท์หน้า ศัพท์หน้าทั้งสามช่องเนี่ยบังคับให้เป็นสัตตมีอยู่แล้วครับ ยังไงก็เป็นสัตตมีแต่เรามีหน้าที่ดูศัพท์ด้านหลัง นึกถึงวิภัตติเมื่อเราไปนำนำไปแจกแล้วเราได้รูปศัพท์ของภาษาบาลีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ อ่ะมา เราก็มาแปลแล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งมันจะ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อเรามากครับ เกิดประโยชน์ต่อเรามากเลย อ่ะเมื่อรู้วิธีการแล้วนะครับ เมื่อรู้วิธีการแล้วทีนี้มีศัพท์ไหนบ้างที่แปลไม่ได้ในจำนวนสามช่องนี้ก็บันทึกเอาไว้ครับด้านหลังให้ท่านเขียนนั่นแหละ นภา ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนภาท้องฟ้าตารา
ครับท้อง ท้องฟ้าแบบ
เนี่ย
อ๋อ
ทำไมเขาถึงบอกว่าเป็น
ตาราดาว
ดาว
เป็นเป็นดารานะเป็นดาราก็เพราะเขาเป็นดาวไงดาวที่มีความโดดเด่นทวิกานะครับแปลว่าถุง
ถุงอะไรนะคะ
ถุง
ถุงถุงอ๋อ
แปลว่าถุงเฉยๆจะถุงพลาสติกถุงผ้าถุงอะไรไม่รู้ทวิกาแปลว่าถุงครับเอาแค่ถุงพอแล้วครับ อูกาตัวนี้ มันจะไปเจออยู่ในประโยคสามนู่นแหละแปลว่าเลน
อืม
ตัวเลนตัวเลนมันคือตัวอะไรครับตัวเลน
ตัวอะไร
เหมือนตัวไรอ่ะ
อืม
เหมือนไรเหมือนเห็บ
ตัวอะไร
แต่เขาก็เรียกว่าตัวเลนนะแต่ศัพท์บาลีคือตัวนี้แล้วเราก็จะแปลเจอด้วยครับ ศาลาครับที่เรานั่ง เอ่อ
ศาลา
ที่เรานั่งทำบุญทำทานกันนั่นคือศาลาเป็นอิทธิลิงนะครับ เป็นลิงโดยสมมุติกุมาริกาเด็กหญิงทาราก็ ทานน้ำ
น้ำทานน้ำ
ลำธารครับลำธาร แต่เวลาแปลเขาแปลเขาแปลว่าทานน้ำภาษาไทยเขามาใช้ใช้คำว่า ลำธาร ชูริกาเราเคยได้ยินราชาศัพท์อยู่ตอนที่
กริบ
พระบรมราชาภิเษกมันก็จะมีหนึ่งในนั้นคือ
กฤษ
มีกริชครับ
กริด
กริบกริบ
ก็คือชูริกาตัวนี้ครับชูริกา อุปาสิกา จริงๆแล้วก็คือ
วาสิกา
จริงๆแล้วก็คือคืออะไรอ่ะ
<chuckles> หญิง
คือผู้หญิง
อืม
อุบาสกก็คือผู้ชายอุบาสิกาก็คือผู้หญิงครับ นะ ผู้หญิงที่เข้าวัดเรียกว่าอุบาสิกาครับ ศรัทธาตัวนี้ทับศัพท์ไปก็คือ ศรัทธาครับ
ศรัทธา
ศรัทธา
เขาก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แปลว่าความเลื่อมใสเท่าไหร่นะความเชื่อเท่าไหร่เขาจะแปลศรัทธาครับศัพท์นี้แปลตรงๆคือศรัทธา คงคา เอ่อ
แม่น้ำ
แม่น้ำเนี่ย
แม่น้ำคงคาครับแม่น้ำคงคาอย่างคงทับศัพท์บาลี
เราต้องแม่น้ำคงคา
นาวา อ่านาวาก็ใช้บ่อยครับ
เป็น
เรือ
เรือ
เรือโอชาก็ทับศัพท์ไปครับโอชาตัณหา ตัณหาแปลได้สองอย่างครับตัณหาแปลว่าอะไรแปลว่าความ
ความอยาก
อยากหรือจะทับศัพท์ก็ได้ครับ จะทับศัพท์ไปก็ได้อาสา อาสาแปลว่าความหวัง
ความความหวัง
ความหวังความหวัง ในหนังสือที่เราจะแปลเดี๋ยว เราก็จะเจอคำแปลว่าความหวังเนี่ยอาสายะด้วยความหวังว่าที่แปลบาลี
<unintelligible> อืม
นะแต่ก็ แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับจริงทุกอย่างมันยังคงเปลี่ยนแปลงกันได้ เราเมื่อเรารู้จักศัพท์แล้วพร้อมทั้งคำแปลแล้ว ผมให้ท่านเลือกสองช้อย อะไรกันนี่หมดเวลาแล้วเหรอ พอผมยังไม่แห้งเลยหมดเวลา <laughs> เออผมให้ช้อยท่านสองข้อครับ ให้ให้เลือกนะ ช้อยที่หนึ่ง แปลกันท่านละหนึ่งข้อไปเรื่อยๆครับ ปัทมาทุติยาตติยาจัตถีก็สลับกันแปลไปเรื่อยๆช้อยที่สอง ผมแปลให้ฟังแล้วจบท่านก็ไปทำท่านก็ไปฝึกแปลเองต่อจากนี้ ท่านคิดว่าควรจะเลือกช้อยไหนครับ
อืม ฝึก
คนละข้อก็ได้ครับ
มีคนละข้อมีเสียงอื่น มีเสียงอื่นอีกไหมครับ อ่าซาวเสียงครับซาวเสียง
ถ้าคนละข้อเนี่ยมันจะเสียเวลาครับอาจารย์ มัน
คนละข้อจะเสียเวลา
มีข้อดีข้อเสียครับ
มีข้อดีข้อเสีย
ฝึก ฝึกแปลเองแล้วก็ค่อยส่งคลิปให้อาจารย์ตรวจก็ได้ค่ะ
ให้อาจารย์นำไปเลยก็ได้ครับ
ส่งคลิปเสียง
ตอนนี้ของเก่าผมยังไม่ได้ตรวจเลย
แต่ ตรงนี้สงสารอาจารย์ <laughs> ไอ้ข้อนี้สงสารอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าไปไล่ฟังทุกๆคนน่าจะ
เนาะ
จับคู่กัน
น่าจะเยอะ
จับคู่กันมาแปลกันเองก็ได้
เอา
อาจารย์ต้องมีผู้
นะมันมีข้อดีข้อเสียครับก็เลยต้องถาม
ช่วยตรวจสอบ
ถ้าเป็นในห้องเรียนห้องรวมนี่คือใส่พร้อมกันไปเลยก็คือจบรวดเดียวไปเลย
เหมือนกับเหมือนเมื่อวานก็ได้ครับอาจารย์อาจารย์ต้นเสียงแล้วก็ที่เหลือก็แปลตาม
เมื่อวานไม่โอเคนะครับ
อ่า
ใช่ใช่แบบนั้นดีกว่าอาจารย์
แบบนั้นนะแต่ว่า แต่ว่าท่านจะต้องไปทบทวนเองด้วยนะครับคือย้ำเลยว่าท่านจะต้องไปนั่งแปลเองทีนี้วิธีการแปลเองนี่นะครับจะแนะนำนิดหนึ่งว่า
ครับ
เวลาเราแปลเนี่ยธรรมชาติของผู้แปลไม่ว่าจะเป็นประโยคไหนก็ตามเจอตรงไหนที่ยากๆมักจะโดดข้าม ตรงนี้ยากเอาโดดไปแล้วครับไม่ค่อยจะอยากแปลรู้ว่ายากก็ไม่ค่อยจะอยากแปลละกระโดดข้ามชอบอะไรที่มันง่ายๆคือมันเป็นธรรมชาติครับ ทีนี้วิธีการแปลที่แนะนำว่าอย่างท่านใดที่ไม่คล่องแปลข้อหนึ่งแล้ว อย่างเราก็กำหนดในใจของตัวเราว่าเราจะตั้งใจแปลข้อละสามรอบคือแปลเองแปลข้อละสามรอบตาราอันว่าดาว นภาในท้องฟ้า ตาราอันว่าดาว นภาในท้องฟ้าตาราอันว่าดาวนภาในท้องฟ้าไม่ใช่การท่อง แต่เราต้องการย้ำย้ำเพื่อให้เข้าใจมันได้หลายอย่างในขณะที่เราเปล่งเสียงออกมาในแปลออกมานะครับ โอเคอันนี้คือข้อแนะนำหรือไม่ต้องถึงขั้นสักสามรอบเอาสองรอบก็ได้ครับ แต่ที่ผมพาพาแปลนี้ก็แปลเพียงรอบเดียวท่านก็คลอเสียงไปด้วยก็จะได้ ได้มีโอกาสนะครับได้ออกเสียงด้วยได้ฝึกแปลด้วยได้ฝึกดูด้วยครับได้หลายๆอย่าง ก็คิดว่าตอนนี้น่าจะจบทั้งสามช่องนะครับ อ่าเริ่มเลยผมจะแปลข้อละหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับส่วนท่านใดที่แปลก็คลอคลอไปด้วยครับข้อหนึ่งตาราอันว่าดาว
อันว่าดาว
นา
นภา
ในท้องฟ้า
ในท้อง
ท้องฟ้า
ข้อสอง
ข้อสอง
กายโย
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 อันว่าเลน
อันว่าเลน
ทั้งหลาย
ทวิกายัง
กาวิกายัง
ในถุง
ในถุ
ใน
ง
สา
ข้อสาม
ข้อสามกุมาริกาโย
กุมาริกา
อันว่าเด็กหญิง
อันว่าเด็กหญิงทั้งหลาย
ศาลายัง
ศาลายัง
ใน
ในศา
ศาลา
ข้อสี่
ข้อ
ข้อสี่
ชุริกา
ชุริกา
ว่ากริ
อันว่ากริ
ว่า
ตารา
อา
ในตาน้
ลาในตาน้ำ
ในตา
ข้อห้า
น้
สัตตา
ศรัทธา
ำสัตตา
อันว่าศรัทธา
อันว่าสัตตา
อันว่าสัตตา
อุปาสิกา
อุปาสิกาสุ
ในอุบาสิกา
ของอุบา
ในอุบาสิกาทั้งหลาย
นาวาโยอันว่าเรือทั้ง
อันว่าเรือทั้งหลาย
หลาย คังคายัง
คงคายัง
ในแม่น้
ในแม่น้ำคงคา
น้ำคงคา
ำตรงนี้จะแปลว่าในแม่น้ำคงคาก็ได้นะครับข้อเจ็ดตัณหาอันว่าความอยาก
อันว่า
อยาก
โอชายะ
ตัณหา
โอชายะ
ในรถ
ใน
ใน
โอ
โอ
ในรถ
โอชา
ข้อแปดอาสา
อาสา
อาสา
ความหวัง
อันว่าความหวัง
อันว่าความ
หายังในภิกษา
ภิกายัง
ในภิกษา
ภิกษา
ครับผม
ข้อ
ต่อไปทุกที่
เก้า
ข้อที่เก้า
นะมีข้อเก้าด้วยเหรอครับ
ข้อเก้ายังมีมีครับ
สิ
มีถึงข้อสิบเอ็ดครับ
เจ็ดอาทาริกายโย
มีถึงข้อ
ตาริกาโย
อันว่า
ว่าเด็กหญิงทั้งหลาย
ทั้งหลาย
วาสุ
นา
ใน
สุในเรือทั้งหลาย
เรือทั้งหลาย
หลาย
ปริสา
ก็
ปริสา
อันว่า
ปริสาอันว่าบริษัท
ทิสาสุ
สา
ในทิศ
ใน
ในทิศทั้งหลาย
ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะทิศข้อสิบเอ็ดตัณหาโย
ข้อสิบเอ็ด
หา
ตัณหา
โย
โย
ว่าตัณหาทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทั้งหลายภิก
ขาสุ
ภิ
สาสุ
ขาสุ
ใน
ในภิกษาทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อันนี้ศัพท์มันก็จะเวียนเวียนต่อไปนะครับมาดูมาดูทุติยามาดูทุติยานี่ขนาดแปลแบบชิวๆนะสามนาทีต่อช่องอ่าต่อไปทุติยาเราจะใช้สำเนียงอายตนิบาตว่าซึ่งยืนพื้นนะครับซึ่งทุติยามันก็สามารถแปลได้ตามความเหมาะสมของบริบทของคำนะข้อหนึ่งตาราโยซึ่งดาวทั้งหลาย
ดาว
ดาวทั้งหลาย
นาปายะ
ปายะ
ยะ
ในท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ข้ สอง
ข้อสอง
อุ
กา
ซึ่งเลน
อันว่า
เป็นทั้ง
ซึ่งเลน
ทั้งหลาย
ซึ่งเลน
ทั้งหลาย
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 วิกายัง
วิกายัง
กายัง
ใน
ในถุง
ข้อสาม
ข้อสาม
สาม
ริกัง
กุมาริ
มาริกายัง
ยัง
ซึ่งเด็กหญิง
ศาลายัง
ศาลายัง
ในศาลา
ศาลา
ข้อสี่
ข้อสี่
จุลิกัง
ซึ่งกริ
ซึ่งกฤษ
อารายะ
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 ในทาน
ในทานน้
น้
ข้อห้า
ใน ทาน
ข้อห้า
ำสัทธัง
ตัง
ตา
สัทธา
สิกา
อุปาติกาสุ
ในอุบาสิกา
ในอุบาสิกาทั้งหลาย
ข้อหก
ข้อ
นาวายโย
นาวายโย
โย
ซึ่งเรือทั้งหลาย
เรือทั้งหลาย
อังคายัง
คา
ในแม่น้ำ
ในแม่น้ำคงคา
ข้อเจ็ด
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 ตัณหา
ซึ่ง
ตัณหา
ซึ่งตัณหา
โอชายะ
โอจายะ
ในรถ
ใน
ในรถ
รถ
ข้อแป
โอ
ด
ข้อแปด
จา
สัง
อา
ซึ่งความหวัง
สัง ซึ่งความหวัง
ภิกขายัง
ภิกขายัง
ใน
ในภิกขา
ในภิกขา
ข้อเก้า
ข้อ
เก้า
อาริกายโย
ซึ่งเด็ก
ซึ่งหญิงทั้งหลาย
หญิงทั้งหลาย
นาวาสุ
นาวา
ในเรือทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ปริสัง
ปาริสัง
ซึ่งบริษัท
ซึ่งบริษัท
วิสาสุ
สาสุในทิศทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ตัณหัง
ตัณหัง
ซึ่ง
ซึ่งความอยาก
ภิกขา
ภิกขาสุ
สาสุ
ในภิกษา
ในภิกขา
ขาทั้งหลาย
หนึ่งนาทีครึ่งจะจบไหมอ้าวข้อฉัตถีวิภัตติตัวนี้แปลว่าของนะครับเราดูวิภัตติให้ดีๆข้อหนึ่งตารานังของดาว
ของ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ปายะ
ปายะ
ในท้องฟ้า
ในท้องฟ้า
ภูกา
ภูกาย
ของเลน
ของ
ของเลน
อวิกายัง
อายัง
ยัง
ในถุง
ใน
ใน
ในถุง
กุมาริ
กุมาริ
กานัง
กานัง
ของเด็ก
ใน
ของ
เด็กหญิงทั้งหลาย
เด็ก ทั้งหลาย
ศาลายัง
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 ศาลา
ในศาลา
ในศาลา
ข้อสี่ชุริกายะ
สุริกายะ
ของกรีก
ของกฤษ
อารายะ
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 ในทานน้
ใน
ในทาน้
ข้อห้า
ำข้อห้า
ข้อห้า
สัทธานัง
ของศรัทธา
ของศรัทธาทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อุปาสิกา
อาสิกาสุ
ในอุบาสิกาทั้งหลาย
ข้อหก
ข้อ
นาวายะ
น
นาวายะ
เรือ
ของ
เรือ
เรือ
กังกา
ยา
แม่
ในแม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคา
ข้อเจ็ด
ก็
ก็